สบายดีพี่น้อง
กราบสบายดีเด้อพี่น้องเด้ออยู่ไกลอยู่ไกล อยู่ไทยอยู่ลาว
มาคอยถ่า
ทุกๆหมอง
ปะเตีย
เอฟ ซี ทุกฐาน
ป้าตัวปะเตียงดอกเป็นเด้อทุกคน เยี่ยมยกโปให้ ตอนนี้กา จะให้เบิ่งเนาะ เพิ่นเอ็ดหยังติ
จาม ขั้นว่าเอ็นกะเมนพี่น้องเอ้ยน้ำมันกะเมนยบหยวง
ยุบหยวง
จักแม่นยังเออ
ปิ้งออกมาเป็นไขมันยุบหยวง
ปิ้งออกมาเป็นไขมัน
อืม
ยบหยวงบ่มีไขมันนะมันนี่
เดี๋ยวจะให้เบิ่งจ้ะพี่น้อง
อันนี้นะมันมันเสียบกับมันหยา
อืม จามเอ็นพี่น้อง
อืม
แต่มันดูน่ากลัวน่ากลัวยังไงไม่รู้แต่พอเราเป็นซุกแล้วก็อร่อยอร่อย
<laughs>
มีความมีความอยากให้เบิ่งพี่น้องตอนนี้กะประชาชนกะกำลังรอคอย อยู่เทิงฟ้าหึมหึม ไปตาได้
คอยเทวดา
แมนคอยเทวดา ใครตัวบ่ลกกาถาเนาะเขาบอกว่าสิมีคนลกกาถาพ้นแล้วบ่วะเขาว่า
เจ้าหน้าต้องคอยเทวดา
<laughs>
เกิดมาเป็นเจ้าหน้าเนี่ยมันยากยาก
คอยถาแต่เทวดาตกลงมาใส่
อืม คอยขาเทวดาโอ้ยออกป่ากับเทวดา
ฝนบ่ตกก็ให้เทวดาฝนตกก็ให้เทวดา
อืม ฝนบ่ตกก็หายเทวดาฮ้อนก็หายเทวดา แดดก็หายเทวดาพี่น้องเอ้ย
อืม
เป็นชาติยังว่ามนุษย์มาหน้า
มนุษย์มนุษย์อึเหม็น
มัน มนุษย์นี่มัน จักสิว่าจังไดเนาะสมชื่อว่าคนคนจนหมุนอุ้ยปุ้ย
แม่น จากเทวดาเพิ่นอยู่ไสเทวดาสิว่ากูก็อยู่ของกูดีๆแล้วสิว่า
คนละ
<laughs> เด้อพี่น้อง
กูดีๆซื้อจะเกี่ยวทำไม
เออ ได้ยินเสียงหึมๆแต่ว่ามาทางแนวแถวนโมงพี่น้องเบิ่งเด้อ <laughs> แจ้งจางปาง
ค่ะที่ได้เห็นหน้าอยู่ว่าพี่น้อง
เออแจ้งจางปางเลยพุ่นนะ
ผู้ใดได้ดำหน้าปั้นข่าวมาทางพีเนเดอร์มาทางนาโมงเนเดอร์
นี่คือเป็นจังซี่ จ้าผู้ใดได้ดำนาก่อน
ขอแบ่งเขาปลูกลูกแนวเนเดอร์บ่ได้ไล่ก็ได้
นี่
ขอแบ่งเขาปลูก
ผู้ใดเฮ็ดนาก่อนขอแบ่งข้าวปลูกหน่อยเด้อทางนี้กาสิตายบ่เลย
แม่ กะตายหมดแล้วขี่ก็ไพ่ใส่กับหมายว่าได้ซื้อไพ่อย่างกายนะ
อืมไปเอากาไฟมา <laughs> เอาไปจูดก่อน แปลกเนาะปะเตียงเนาะมันมันมันขึ้นแต่ทั้งพุ่นได้ตกทั้งพุ่นได้
เป็นโงนผู้แหล่ทั้งที่แหล่ทั้งที่
เออ
สุดท้ายคุณนำ
อยู่แถวสีสว่างหน้าโมงหน้าบ่อหน้าจานศรีวิไลบันดง หน้าหน้าหว่าก็บ่ตกเนาะ
มิจิลี
เมืองสองคอนกับไซภูทองบ่ค่อยตกจ้ะ ไปตกแต่ทางอื่น
แห้งแซ่บ ถ้าแมงวันบ่ตอมบ่ได้แซ่บเด้อปลาแดก บ้านเฮาเนาะต้องกินปลาแดก ปลาแดกหอมบ่แม่นปลาแดกมิ้นดอก เว้ามากะตีดังทวนๆโลด
มีมะขามน้ำ
มีมะขามหน่อยนำ
เหมียวท้องหรือเปล่าเนี่ยฝนถึงไม่ตก มีแม่แรงหลายบ่ได้ผัวเนาะ ฝนเลยบ่ตก
โอ้ย จักผู้ใดแหละสิท้องเฮาก็ท้องคือกัน
อืมแล้วก็ท้อง
มีแต่ว่าคนท้องฝนบ่ตกมันก็ท้องหมดประเทศเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
มันบ่ตกแต่บ้านเฮาดอกตก มีหลายหม้องหลายแจอยู่ดอกบ่ตก จังว่าถามถามข่าวทางอัน ซุมลุงแล้วก็ว่าแห้งคือกันว่า
อยู่ใส่ซุมลูกใส่
ลูกหมอลำเด้
โอ้ <laughs> ได้ลูกมาแล้ว โทรไปหาบ่าวคำพลบอก บ่าวเบลบ่าวเบล
บ่ เบล
อืม
ทักมาทักหามาทักหาแม่แหล่เพิ่น
อืม
แม่เตียงแม่เตียงเฉยเฉยแม่เตียง
แม่เตียงบ่มีโทรศัพท์ <laughs> แม่เตียงหลินบ่เป็นคือแต่แม่เตียงหลินอยู่ได้ช่วง
เตียงบ่มีโทรศัพท์ เล่นก็เล่นบ่เป็น เล่นบ่เกี่ยวไปงอมาก็อันเก่าเฮ็ดบ่เป็นจักเทื่อ
อืม โอเคจ้ะทุกคนเดี๋ยวเมียวจะไปสืบปลาร้าต่อจากปลาร้าแบบปลาร้าปรุงตำมะฮุงแบบแซ่บๆนะ มาถึงร้านค้าแล้วจ้าทุกคน เกือบสมัวลืมถอดเกือบ จ้าเจเป็นฟังงั้นคือมีแต่เสียงนกเสียงกาบ่
โอ้ยซื้อหยังมื้อนี้
สบายด
โอี้ย
<laughs> ได้ยินเสียงนกเสียงกาเสียง <laughs> แล้ว
เสียงโทรศัพท์
อ้าวอายมา สบายดี
สวัสดี
เจ้า
สบายดีป่าลุง
เอ๊
เออ
สิมาซื้อปลาแดกทุกคน
ไอ้ประแดงให้เอ้ย
บ่ได้
ปลาร้า ได้ลืมตะกร้องไปได้ไง สบายดีอีกรอบด้วยค่ะทุกคนตอนนี้เมียวกับมาหาปลาแดกจ้า ไม่ไม่เสื้อละปลาแดกได้ลูก
นี่เหมียว
โอ้เหลือแต่ปลาแดกอันนี้บ่ไม้พี่ลมพรบ่มีหรอบ่
ไม้นี้ไม้นี้ยังอยู่บ่
ไม้บ่มีบ่
มันจะไหม้บ่
ไม่มีแต่ไม่ ไม่มี
ไหม้เบิดไหม้เบิด
ได้ปลาร้าจ้ะทุกคน
ไม้คือน้ำพรเบิด
ทางนี้ได้ขายยังทาง ทงน้ำปัง พี่น้องมาเบิ่งห้านอัน จาพงออนถอนแก้วมาซักไปทางใดมา หายเลย บ่เห็นคนเลย บ่เห็นคนเลยเลย เป็นอยู่เพื่อนได้เนาะ เพื่อน สิพาอย่างมาเบิ่งมุมนี่ทุกคนของคนเป็นพิเศษเลย อุ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนมุมใหม่ โลชั่นที่คนลาวเขาเจ้าฮิตกัน โลชั่นผิวขาว แต่ว่าเหมียวยังบ่เคยใส่จักเทื่อ เหมียวเหมียวใส่แต่กระปุกสิบพันกีบ กระปุกสิบพันกีบกระปุกสามสิบบาททุกคน อันนี้โลชั่นน้ำหอม สิ่งที่เหมียวจะซื้อก็คือ คืออะไร ผ้าอนามัยอยู่ไหน <laughs> ผ้าอนามัยอยู่ฝั่งไหน ตามมาจ้ะทุกคน ที่ไหนนะ <laughs> ทำไมตากล้องเราขำจังเลย ตากล้องเราอารมณ์ดีจังเลย ผ้าอนามัยตรงไหนคะลูก อยู่มุมไหนน่าจะอยู่มุมนี้เนาะ น่าจะอยู่แถวๆนี้ ตอนนี้เราหาผ้าอนามัยค่ะทุกคน เราจะต้องไปหาสีสุก สีสุกเอาผ้าอนามัย ต้องต้องมาแล้วคนนี้ทุกคนต้องมาแล้ว
ทำไมเอาจากอันเนาะ
เอาอันเดียวจ้า เอาแบบตรงเน้นโอ้ย
อืม
อยู่นี่นี่เอง หาจนเมื่อย แล้วเราก็จะ
โอ้
ทุกคน ตอนนี้เมียวกำลังย่างเข้ามา สิไปหาเพื่อนสาว มาซื้อของ เพื่อนสาวบ่เห็นหน้าบ่เห็นตาเลยสองสามมื้อวันนี้ โอ้ผิวบ่เนาะ ไปใส่เบิ่งจ้ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ทำหน้าที่แม่บ้านเหรอคะวันนี้
ใช่แล้วค่ะ
มาค่ะ
เป็นพจมา
<laughs> วันนี้พ่อเจอเอาทำไมเราเราต้องทำเสียงอย่างนี้กันด้วย เสียงสองเสียงสามกับมา
ใช่ค่ะ
อ่าอู
ซักผ้าค่ะ
้ คือเมื่อคืนนะคะเมื่อนี้นะ คือเมื่อคืนนะคะมันนี้เรียบร้อยแท้
เรียบร้อย
กวาดบ้านกวาดเฮือน
จ้าเขาก็มาหอดเขาก็มา
เอียคือมีฝ่ายผูคอสีแดงแรง
โอ้ ย ไปตัดกลับมาแล้วเขาผูกไห่ค่ะ
โอ้ ไปตัดกรรมมา
อืม โดยมีกรรม
เป็น โอ้กรรมแต่กรรมแต่ศาสตร์ปางไหน
มีกรรมเป็นของตัวเอง แต่ศาสตร์ปังกรจ้า
โอ้
กะเพิ่นเว้ามาจังซั่นก็เลยต้องต้องแขวงค่ะทุกคนทุกคนก็สิได้เห็นจังซี่
อืม
จนถ้ามันขาดถ้ามันบ่ขาดก็สิเฮ็ดกะติเฮ็ดขาดเอานี่ล่ะค่ะทุกคน
โอ้
<laughs> โอ้
ใส่ใส่เบิ่งดู
ชิงทอง
ป้า ดก็นึกว่าคนโซ <laughs> มีฝ่ายผูกคอผูกแขนเต็มแบบตู้เต็มแขนเต็มคอ
<laughs> คือว่าคือใส่เดียวใส่สินนะ
อืมเพื่อนสาวฉัน
อืมเธอคือใส่สวยๆเธอจ้า
เอ้ยน่ารักบ่
อืมสวยแฮะ
thank you
พรุ่งนี้เราจะไปเที่ยวนะคะ
ไปเที่ยวไหนคะ
อ๋อไปไหนก็ได้ค่ะที่ไม่ใช่บ้านเรา
ฝนถ้าฝนตกล่ะคะ
มันตกไม่ไปค่ะอยู่บ้านนอนเวร
ฝนตกเราก็ไปค่ะ ถ้าเราไป
ไปเหรอคะ
ไปค่ะ
แข่งฝนไปเหรอคะ
แข่งฝนไปค่ะ
โอ้ ยตากฝนแล้วทุกคนแบบที่นี่หันว่าสิได้ไปใจนี่ก็ไปไปฝนตกกับบ่วัน
อืม
เบิ่งคนเห็ดเวียกคนดูคนมันเขาแต่มาแต่ลาด
คนดูขมัน อันนี้คือเฮือนครัวบ่
ก็เฮือนครัวค่ะรกมากเลยค่ะเฮือนครัว
ไม่รกหรอกค่ะ บ้านฉันรกกว่านี้ค่ะ ฉันยังไม่ว่าเลย
ไปดูเลยค่ะเสื้อผงเสื้อผ้าอยู่บนโต๊ะค่ะ
ฝนสิตกแล้วเด้อเฮ้ย
มาแบบว่าบ่ให้สัญญาณเลยเนาะ
บอฉันเห็นดาด้าวิ่งมาฉันเลยดาด้าอย่าพึ่ง
มันเป็นผีบ่ายฮอดแล้วก็ย่างเลย
มันนี้พามันนี้พากันเปิดเหม่งไปสองคนเลยเนาะพี่น้อง
แม่น
พากันเปิดเหม่ง
เปิดเปิดยังแรง
เปิดห่วงจุ้ยเลย หัวหน้าผากก็ลานเติบอยู่ได้
ล้านแล้วเนาะอายุอานามก็บ่แม่นน้อย
อายุอานามก็ไม่ใช่เลขยี่สิบแล้วนะ พวกเราแค่สิบห้าสิบหก
ๆที่ว่าเขายังบอกอยู่ว่าคันสิบแปดนี่งามยังงามย้อนว่าอายุน้อยเศร้าหานี่งามเพราะว่าฮอร์โมนเฮากำลังเต็มที่แต่สามสิบขึ้นไผงามเนี่ยแสดงว่างามตามกรรมพันธุ์หรืองามมาแต่เกิดค่ะ
อืม อืม แสดงว่าเรางามตามกรรมพันธุ์
เออ
<laughs> มีความมั่นใจสูงแฮงต่อให้โลกนี้เขาจะมีคนงามกว่าเราก็ตาม แต่เราก็ยังว่าโอ๊ยเรางาม
ก็ซ่าเพิ่นก็งามก็ย่องเจ้าของให้กำลังใจตัวเอง
เราก็ยังงามย่องเจ้าของให้กำลังใจ
อยู่ได้
โอ้มันดิจิทัลภาษาซ้อนในเขตกับสาวออนกันไหม สบายดีด้วย
สบายดี หัวเราะพี่ทุกคน
สบายดี
สบายดี
วันนี้พวกเขาสองคน
มื้อนี้พวกเราสองคน
วันสวัสดิเขตสองคน
สองคนว้าวยากค่ะเท่ไหน
บ่ยากเลยสอง อะไรเอ่ย
โทรศัพท์ดิฉันเอง
แล้วคะ กำลังสิสอนภาษาสวรรณเขตกันอยู่ เร็วๆค่ะ จะมาสอนภาษาสวรรณเขต แต่หนูด่าเนาะบอกเป็นแล้วหนูด่าเนาะ ด่าบอกเป็น ใครคะ
โอ้ยในโลกใบนี้มีผู้เดียว
เนเซอร์สวัสดีค่ะ <laughs> กำลังสิสอนภาษาสวรรณเขตกันค่ะ
<laughs>
บ่ได้ยินเลย
อีหยังแป๊บนึง
บ่ได้ไปเซโนเลย บางออนถอนแก้วบ่มีคนเฝ้าห้านเอื้อยเพิ่นเข้าในเมืองซะบ่
โดย
เข้าไปเบิ่งเนาะ
ฮะ
เนาะ
บ่ได้ไปมื้ออื่นสิพากันไปค่ะ
ว่ามื้ออื่นสิพากันไป
เอามื้ออื่นวันที่เท่าไหร่
คัน มื้อวันที่หนึ่งบ่มื้อนี้สามสิบ
เออกลับมาเฮากับอันฮะ
มื้อวันที่หนึ่งหรือวันที่สามสิบเอ็ดเฮ้ยมื้อนี้นะเดือนนี้นะ
เอา เดือนเดือนเดือนหยังเดียวนะมิถุนาบ่
งง มีเถอะเออ เดือนเดือนยังวะร้อย <laughs> ลงมือลงเว้นพี่น้องบ่ได้เห่าเด้อ
อ่ะ
บ่ได้เบิ่งโทรศัพท์
เดือนหก
สามเอ็ด
มี พอดีมื้ออื่นเฮาไปเซโนมื้อฮื้อเฮาไปซิตี้
เออ มื้อ แม่นเพอมีดีเจ
ไม่ได้เช
มีดีเจมาโอเคมื้ออื่นซุเฮาสิไปเซโน แต่ว่าใกล้ๆได้เลยเลยเมืองเซโนไปอีก เลยตัวเมืองเซโนไปอีกแล้วไปพระธาตุพนมบ้านดงในเฮ้ยเลยเซโน เลยตัวเมืองบ่เออข้าผู้เดา
ใครอ่ะ
บ่เฮ้ยเอ็มบ่เคยเห็นคันเจ้าเฟซยังว่าขับไปหาเขาเขาจะได้ฮู้เส้นทางอย่าไปทางมันมีเส้นทางลัดอยู่นะคันถ้าไปทางนั้นจะมันสิไปโค้งอันอันนั้นเฮ้ยดงในนะเฟซเก่านะอ๋อบัดแล้วเอ็งสิแซ่ให้เออบัดแล้วเอ็งสิแซ่ให้โตมันมีไลฟ์เฟซของโตนะตัวเก่าอะโอเคเฮ้ยอืมบ๊ายบาย
ซ่องเบิ่งมันเป็นแต่ซ่องก็เลยซ่องเบิ่ง <laughs>
อะไร สอง สองดูนมบ่มีหยังเห็นดอกพี่น้องส่องเบิ่งนมกันโอเค
ซ่องเบิ่ง
โอเคอาจารย์สรุปแล้วเฮาสิสอนภาษาสะหวันนะเขตกันอยู่นี่
<laughs> บ่สอนแล้วมือใหม่เนาะ
อ่ะสบายดีคำสุดท้ายทุกคนคลิปนี้เมียกะบ่ได้มีหยังหลายเนาะมื้อนี้บ่ได้มีเวียกเฮ็ดบ่ได้มีหม้องไปเนาะทุกคนมีแต่เฮ็ดเวียกในเฮือนในซานเจ้าของแล้วก็หาหล่อซื้อเครื่องซื้อของคือจังซี่แหละทุกคนอยู่บ้านก็ได้มื้อนี้พอบ่ได้ออกข้างนอกเนาะสามมื้อแล้วทุกคนบ่ได้ออกข้างนอกนะมันอากาศร้อนแฮงพวกเฮาสองคนแล้วก็สามคนทางน้องดาด้าแล้วก็สี่คนทางในโทรศัพท์เนาะก็จะจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะท่านผู้ชมไว้ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อสบายดีว่าด้วยสบายดี
โดย สบายดี
<laughs> อุ้ยคือเลยคือคือ
หัวเราะอีกแล้วคือว่า
ดาดาดามาสบายดีสิลูก เอิญมาเบอร์สุขูสุคน สบายดี
สบายดีป่าลุง
นี่คนสอนในเขตเฮาอันนี้คนจากสังได้นะ
เพิ่นว่าคนทางใดเพิ่นว่าแล้วแล้ว